การบินไทยอยู่ในช่วงวิกฤตหรือไม่ การตัดสินใจที่น่าประหลาดใจของบอร์ดการบินไทยในการยกเลิกแผนเช่าเครื่องบินใหม่ แปดถึงสิบ ลำอาจส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์ของบริษัทอย่างรุนแรงทั้งในเรื่องการขายตั๋วแบบ network และแผนที่จะสร้างไทยเป็นฮับการบินแต่ทำไมบอร์ดถึงตัดสินใจแบบนี้ และนี่จะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือไม่ มาพูดคุยกันเลย ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาบอร์ดของบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน ได้ตีกลับแผนของฝ่ายบริหารในการเช่าเครื่องบินใหม่ แปดถึงสิบ ลำเนื่องจากมีข้อกังวลเกี่ยวกับความจำเป็นและเทคโนโลยีของเครื่องบินที่อาจไม่ทันสมัยบอร์ดจึงตัดสินใจจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาเพิ่มเติมซึ่งอาจทำให้แผนการเช่าเครื่องบินล่าช้าออกไป แต่ทำไมบอร์ดถึงตัดสินใจแบบนี้ตามข่าวรายงานบอร์ดกังวลว่าเครื่องบินที่พร้อมเช่าในตลาดมีเทคโนโลยีที่ไม่ค่อนขาซึ่งอาจทำให้การบินไทยต้องเสียค่าบำรุงรักษามากขึ้นและอาจไม่คุ้มค่าในระยะยาวนอกจากนี้บอร์ดยังต้องการทบทวนแผนฝูงบินทั้งหมดของบริษัทให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วนี่จะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือไม่อาจจะเป็นแต่ก็อาจจะไม่เป็นการล่าช้าในการเช่าเครื่องบินอาจส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ network และการสร้างไทยเป็นฮับการบินเนื่องจากจะเกิดความไม่สมดุลระหว่างเครื่องบินลำตัวกว้างและลำตัวแคบในฝูงบินนอกจากนี้การล่าช้าในการเช่าเครื่องบินยังอาจทำให้ขีดความสามารถในการให้บริการ capacity และรายได้ของบริษัทลดลง แล้วคุณคิดยังไงคุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของบอร์ดหรือไม่หรือคุณคิดว่าการบินไทยควรเร่งเช่าเครื่องบินใหม่เพื่อรักษากลยุทธ์ของบริษัทมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ